มาดูกันอีกสักข้อหนึ่งนะครับ ในการคำนวณหาอัตราผลตอบแทนที่คาดหวัง แล้วก็ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือ expected rate of return กับ standard deviation นะครับ คราวนี้เรามาดูอันนี้ มีหุ้น X และหุ้น Y คาดว่าจะให้อัตราผลตอบแทนดังนี้นะครับ ก็จะมีอัตราผลตอบแทนของหุ้น X อัตราผลตอบแทนของหุ้น Y นะครับ เวลาคิดเราจะทำทีละตัวนะครับ เราจะทำหุ้น X ก่อน แล้วก็ค่อยทำหุ้น Y คุณจะทำหุ้น Y ก่อน แล้วค่อยทำหุ้น X ก็ได้นะครับ โดยมีค่าความน่าจะเป็นตามนี้ก็คือมี สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันก็คือค่าความน่าจะเป็นหรือโอกาสอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือมีค่ารวมเท่ากับ หนึ่ง เวลาเราป้อนในเครื่องคิดเลขนะครับ อัตราผลตอบแทนเราจะแทนค่าในหมวดนี้ว่า x ส่วนค่าความน่าจะเป็นเราจะแทนด้วย y นะครับ เราจะป้อนทีละบรรทัดนะครับ เราทำ x ก่อนเนาะ กด second stat stat คือเลขแปดนะครับ statistic นั่นเองนะ stat หรือ statistic นะครับ เลขแปด อยู่อยู่ข้างบนเลขแปดเนาะ จะเขียนว่า stat นะครับ เราจะกด second set ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ second แล้วก็ปุ่ม enter นะครับ second set ไปเรื่อยๆ จนเราเจอคำว่า หนึ่งลบ v คือ one variable นะหนึ่งขีด v เนี่ย one variable นะครับ แล้วเรากด second data เราจะใส่ค่าครับ x คือผลตอบแทนเนี่ยสิบ ติดลบ enter เลื่อนลงมา y ความน่าจะเป็น สิบ enter เลื่อนลงมา x สอง x บรรทัดที่สอง สองครับ enter y ยี่สิบ enter เลื่อนลงมาครับ x สาม สิบสอง enter เลื่อนลงมาครับ y จุดสี่คือ สี่สิบ ครับ สี่สิบ enter นะครับ เลื่อนลงมาครับ สี่ คือ ยี่สิบ x สี่ คือ ยี่สิบ enter เลื่อนลงมาครับ y ก็คือ ยี่สิบ เหมือนกันครับ จุดสอง ยี่สิบ และบรรทัดสุดท้ายครับ x มีค่า สามสิบแปด enter y สิบ Enter นะครับ เรากด second stat เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาครับ x bar คือ สิบสอง x bar คือ สิบสอง เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาครับ Standard Deviation คือ สิบสองจุดสอง Standard Deviation คือ สิบสองจุดสอง อันนี้คือของ x อันนี้คือของ x นะครับ x bar x bar ก็คือ r hat นะ k hat r hat อัตราผลตอบแทนที่คาดหวัง Expected rate of return สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลื่อนลงมาจนเจอ Standard Deviation ครับ สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ Standard Deviation หรือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มาดู y ก่อนเราจะไปดู y ให้เรา second reset enter clear second stat second statistic นะครับ second set ไปเรื่อยๆครับ จนเจอ one variable ครับ จนเจอ one variable นี่ one variable second data ครับ เราจะใส่ของ y ครับ ลบ สามสิบห้า สามสิบห้า ใส่เครื่องหมายบวกลบ enter บรรทัด สามสิบห้า เนี่ย มีโอกาสเท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ enter เลื่อนลงมาครับ สี่ศูนย์สอง ศูนย์ ครับ enter y ศูนย์สอง มีโอกาสเกิดเท่าไหร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ enter เลื่อนลงมาครับ x ศูนย์สาม สิบสอง ครับ enter เอาไม่ใช่ x ศูนย์สาม ต้องใส่ ยี่สิบ ครับ ตอนนี้เราทำ y นะ ยี่สิบ กดซ้ำลงไปเลย enter กดเลื่อนลงมา y ศูนย์สาม โอกาสเกิด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ enter x ศูนย์สี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ enter กดเลื่อนลงมา y ศูนย์สี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ enter กดเลื่อนลงมา x ศูนย์ห้า คาดว่าจะได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ enter และ y ศูนย์ห้า คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบ enter คอม อ่า second นะครับ stat เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาครับ x bar เท่ากับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ x bar คือค่าเฉลี่ยนะครับ หรืออัตราผลตอบแทนที่คาดหวัง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลื่อนลงมาครับ แล้วก็เลื่อนไปอีกทีหนึ่งได้ ค่า Standard Deviation หรือค่าค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน ยี่สิบจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ค่าอัตราผลตอบแทนที่คาดหวัง Expected Rate of Return ก็คือ R hat ก็ได้ K hat ก็ได้นะครับ แล้วก็ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือ Standard Deviation ครับ